พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ BMW และ TVS ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Sport Race Replica รุ่น Akula สามหนึ่งศูนย์ ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Auto Expo สองพันสิบหก ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่ง Akula สามหนึ่งศูนย์ คันนี้เป็น concept bike ออกมาเพื่อฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปีของ TVS ค่ายมอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากอินเดีย โดดเด่นด้วย Tailless อลูมิเนียม alloy frame น้ำหนักเบานะครับ ให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง พ่นเฟรมสีแดง โดดเด่นด้วย Upside Down หน้าขนาดแกนโช้คอัพ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ โช้คอัพหลังเดี่ยว ดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount สี่ลูกสูบ จานเบรก สามร้อย มิลลิเมตร และมีดีไซน์แบบ Racing Style ก็คือเป็นแนวของรถแข่งเต็มตัว โดยใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทำ fairing ทั้งคันให้ความโดดเด่นเร้าใจเป็นอย่างมาก เพิ่มคุณค่าของตัวรถนะครับให้มีความล้ำค่าและมีราคาที่ดูแล้วน่าจะสูงพอสมควรทีเดียว รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยสิบสาม ซีซี Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ มี สอง หัวเทียนครับ พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที เทียบเท่ากับ จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ Sport Naked ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ Top Speed ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดย Akula ก็หมายถึงปลาฉลามนะครับ นี่ก็คือฉลามน้อยที่มีความโดดเด่น เร้าใจกับเครื่องยนต์พลังแรงในแบบสูบเดียวนะครับที่จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งขันรายอื่นๆได้ในอินเดีย และในขณะที่ค่าย TVS กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว Akula สามหนึ่งศูนย์ ยังเป็นทางการในโอกาสที่จะมาถึงนี้ หลายคนก็คิดถึง BMW ว่าน่าจะมีโอกาสในการทำรถในรุ่นแบบเดียวกันนี้ ก็คือ Sport Racing ที่มี fairing เต็มคัน ออกมาขายควบคู่กับ จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ จากวันที่เปิดตัวนะครับต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ หนึ่ง ปีแล้ว กระแสข่าวล่าสุดนะครับก็มีการยืนยันว่า Akula สามหนึ่งศูนย์ นั้นเป็นโปรเจกต์เฉพาะของ TVS เท่านั้น BMW จะไม่มีการพัฒนามอเตอร์ไซค์ Sport Racing Full Fairing แบบนี้ออกสู่ตลาดเช่นเดียวกับ Akula เพราะฉะนั้นนะครับใครหลายคนที่กำลังเฝ้ารอคอย BMW Akula สามหนึ่งศูนย์ บอกได้เลยครับว่าไม่มีมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเปิดตัวล่าสุดนะครับของมอเตอร์ไซค์สูบเดียว BMW ก็คือรุ่น จี สามหนึ่งศูนย์ จี เอส Adventure Touring รุ่นใหม่ล่าสุดในงาน อี ซี เอ็ม เอ ส องพันสิบหก ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเราช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะมาถึง เรื่องราวของ จี สามหนึ่งศูนย์ จี เอส จะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ